สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่บ้านจระเข้ตำบลจระเข้อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะคะ เราจะมาส่งมอบบ้านและรีวิวบ้านกันค่ะ ด้วยบ้านหลังนี้นะคะ งบก่อสร้างอยู่ที่ 780,000 บาทค่ะ เสาสำเร็จยกพื้นสูง 60 เซนติเมตร โดยพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 81.5 ตารางเมตรค่ะ และภายในบ้านนะคะ จะมีห้องนอนทั้งหมด 2 ห้องนอน 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว และก็ 1 ห้องน้ำนะคะ และบริเวณที่เราอยู่นี่ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ ในส่วนของระเบียงหน้าบ้านนะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ 3.5 คูณ 2 เมตรนั่นเองค่ะ และฝั่งขวามือนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนั่นเองนะคะ
เป็นโรงจอดรถใช่ไหมคะ
เป็นโรงจอดรถค่ะ
มีขนาดพื้นที่เท่าไหร่คะ
ขนาดพื้นที่ของโรงจอดรถนะคะ จะอยู่ที่4คูณ 5.5 นั่นเองค่ะ โดยจะมีขนาดกว้างเลย จะปูด้วยกระเบื้องลายไม้นะคะ สีเทานะคะ ในส่วนของเสาก็จะทาด้วยสีเทาเซาะร่องขาวนั่นเองนะคะ และในส่วนระเบียงหน้าบ้านนะคะ จะมีที่วางตุ๊กตานะคะ ก่อนขึ้นหน้าบ้านนั่นเอง มีบันได3ขั้นนะคะ ในส่วนของกระเบื้องนะคะ จะเป็นกระเบื้องลายไม้นะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ 60 คูณ 60 เซนติเมตรนะคะ และในส่วนของด้านบนนะคะ จะเป็นฝ้าเรียบนะคะ จะเป็นระแนงสีส้มขอบสีดำนั่นเองค่ะ และมุมเสานะคะ จะเป็นไฟกิ่งนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ตกแต่งรอบเสาสวยงามมากเลยค่ะ และต่อไปนะคะ เราไปชมกันต่อภายในบ้านกันได้เลยค่ะ และประตูบ้านนะคะ จะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนนั่นเองนะคะ ขอบประตูนะคะ จะเป็นมีเนียมอบดำนั่นเองค่ะ สามารถเปิดช่วงกลางได้เลยนะคะ และต่อไปเรามาชมภายในบ้านกันได้เลย และนี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องรับแขกของเรานั่นเองค่ะ ภายในนะคะจะทาผนังด้วยสีขาวนะคะ และขนาดของห้องรับแขกก็จะอยู่ที่ 3.5 คูณ 3.5 เมตรค่ะ ด้านบนนะคะจะตกแต่งด้วยฝ้าหลุมสีขาวนะคะ แล้วไฟทรงข้าวหลามตัดอยู่ช่วงกลางนั่นเองค่ะ และยังตกแต่งด้วยไฟดาวลายฝังฝ้านะคะ รอบฝ้าเลยค่ะ และไฟซ้อนสีวอร์มสวยงามมากเลยค่ะ และด้านนี้นะคะก็จะเป็นหน้าต่างในด้านของมุมฝั่งโรงรถนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นหน้าต่างกระจกแบบบานเลื่อนนะคะ และยังปูกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาวนะคะ และขอบกันเปื้อนนะคะ ผนังก็จะทาด้วยสีน้ำตาลค่ะ สวยงามมากเลย และต่อไปนะคะ เราไปชมกันต่อภายในห้องนอนห้องแรกกันได้เลยค่ะ ในส่วนของประตูนะคะ จะเป็นประตูเมลามีนลายไม้นะคะเซาะร่องดำนั่นเองค่ะ และเป็นลูกบิดการโยกนะคะ ภายในห้องนะคะจะทาด้วยสีฟ้านั่นเองค่ะ และขนาดของห้องนะคะก็จะอยู่ที่ 3.5 คูณ 3.5 เมตรค่ะ และฝั่งนี้นะคะจะเป็นหน้าต่างแบบสวิงค่ะ โดยขอบหน้าต่างนะคะจะเป็นมีเนียมอบดำนั่นเองค่ะ และส่วนหน้าต่างแบบสวิงนะคะ จะอยู่ในส่วนของมุมหน้าบ้านนั่นเองค่ะ และในส่วนของฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของบานที่2นะคะ จะเป็นหน้าต่างแบบสวิงเหมือนกันค่ะ และหน้าต่างฝั่งนี้นะคะ จะเป็นหน้าต่างกระจกแบบบานเลื่อนนั่นเองค่ะ จะอยู่ในฝั่งของข้างบ้านนั่นเองนะคะ และด้านบนนะคะ ก็จะเป็นฝ้าเรียบนะคะ ฝังด้วยไฟดาวไลน์ฝังฝ้าค่ะ และต่อไปเราไปชมกันต่อภายในห้องนอนห้องที่2กันได้เลย และห้องที่2นะคะ ประตูก็จะเป็นประตูเมลามีนลายไม้รูปบิดก้านโยกเหมือนกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่2นะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ 3.5 คูณ 3.5 เมตรค่ะ และในส่วนของกระเบื้องนะคะ ก็จะเป็นลายหินอ่อนนะคะ สีขาวค่ะ และผนังของห้องค่ะ ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ และห้องนี้นะคะ หน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างแบบบานเลื่อนทั้งสองฝั่งเลยค่ะ และด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นฝ้าเรียบนะคะ ฝังด้วยไฟดาวไลน์ฝังฝ้าค่ะ และต่อไปนะคะ เราไปชมกันต่อภายในห้องครัวกันได้เลยค่ะ และก่อนถึงห้องครัวนะคะ ก็ยังมีพื้นที่ใช้สอยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่2 คูณ 1 เมตรค่ะ ประตูนะคะ จะเป็นประตูกระจกแบบผลักนั่นเองค่ะ หรือว่าแบบสวิงนะคะ เรามาชมภายในห้องครัวกันได้เลยค่ะ ขนาดของห้องครัวนะคะ ก็จะอยู่ที่ 2.5 คูณ 3.5 เมตรนะคะ จะเป็นครัวทรงไทยนะคะ พร้อมเคาน์เตอร์สำเร็จนะคะ โดยติดตั้งซิงค์ล้างจาน ชุด เตาแก๊ส พร้อมเครื่องดูดควันดูดอากาศให้แล้วเรียบร้อยค่ะ และยังมีหน้าต่างนะคะ ที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ด้วยค่ะ จะเป็นหน้าต่าง กระจกแบบบานเลื่อนนั่นเองค่ะ และด้านล่างนะคะ ก็ยังมีตู้เก็บของ ให้ด้วยนะคะ จะเป็นประตู แบบบานเลื่อนนั่นเองค่ะ สามารถเก็บของได้เยอะเลย และด้านบนนะคะ ก็จะเป็นฝ้าเรียบนะคะ ฝังด้วยไฟดาวไลน์ฝังฝ้าค่ะ และภายในห้องครัวนะคะ ยังมีประตูสามารถเปิดทะลุไปด้านหลังได้เลยค่ะ เป็นทางเข้าออก ไปด้านหลังบ้านนั่นเองค่ะ จะเป็นประตูไม้นะคะ ทาด้วยสีน้ำตาลนะคะ ลูกบิดกันโยกนั่นเองค่ะ และยังมีบันไดนะคะ ขึ้นลงให้ด้วยนะคะ และต่อไปเราไปชมกันต่อภายในห้องน้ำกันได้เลย ในส่วนของประตูห้องน้ำนะคะ จะเป็นประตูกระจกแบบบานเลื่อนนั่นเองค่ะ ขนาดของห้องน้ำนะคะ ก็จะอยู่ที่2 คูณ 2.5 เมตรนะคะ และในส่วนของกระเบื้องนะคะ จะเป็นกระเบื้องลายดอกจิกลายขาวดำนั่นเองค่ะ และเรานะคะก็ยังได้ติดตั้งนะคะฉากกั้นแบ่งห้องน้ำและห้องส้วมนะคะ แบบฉากกั้นลดระดับนั่นเองค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ และในส่วนของผนังนะคะ จะปูด้วยกระเบื้องทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์ต่างๆนะคะ ชุดชักโครกนะคะ อ่างล้างหน้าล้างมือพร้อมกระจกนะคะ และด้านล่างนะคะ ยังมีตู้เก็บของให้ด้วยนะคะ จะเป็นประตูแบบปิดเปิดนั่นเองค่ะ สามารถเก็บของได้จำนวนเยอะเลย และ ยังไม่พอแค่นี้นะคะ ก็ยังมีชุดฝักบัวนะคะก๊อกน้ำนะคะ เชลฟ์นะคะ ติดตั้งแบบติดผนังให้แบบสำเร็จเลยค่ะ และรวมถึงพื้นนะคะ จะเป็นพื้นแบ่งพื้นเปียกและพื้นแห้งให้ด้วยนะคะ และฝ้าด้านบนนะคะ จะเป็นฝ้าเรียบค่ะ ฝังด้วยไฟดาวไลน์ฝังฝ้านะคะ สวยงามมากเลย รวมถึงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นราวแขวนผ้านั่นเองค่ะ ทางเราก็ได้ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ และต่อไปนะคะ เราไปชมภายนอกของตัวบ้านกันได้เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของบริเวณหน้าบ้านนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชม รอบบ้านกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของหน้าบ้านนะคะ จะเป็นในส่วนของ มุมของห้องแรกนั่นเองค่ะ ซึ่งจะตกแต่งด้วยขอบบัวสีขาวนะคะ และยังไม่พอค่ะ มุมบ้านนะคะ จะตกแต่งด้วยไม้ฝาเชื้อราสีเทาค่ะ ตัดกันกับขอบบัวสีขาวนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ และต่อไปนะคะ เรามาชมข้างบ้านกันได้เลยค่ะ และในส่วนของมุมข้างบ้านนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของห้องนอนห้องแรกนั่นเองค่ะ ซึ่งด้านนอกนะคะ จะตกแต่งด้วยขอบบัวสีขาวตามขอบหน้าต่างนะคะ ซึ่งขอบหน้าต่างก็จะเป็นขอบมีเนียมสีดำนะคะ ตัดกันกับขอบบัวสีขาวสวยงามเลย ตามมุมเสานะคะ ก็จะทาด้วยสีเทาค่ะ ตัดกันกับสีเทาอ่อนนะคะ ในมุมของฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่างห้องนอนที่2นั่นเองค่ะ และนี่ก็จะเป็นส่วน ของหน้าต่างของมุม ห้องที่2หลังบ้านนะคะ ในส่วนของหลังบ้านของเรานะคะ และพิเศษไปกว่านั้นนะคะ เรายังเทพื้นให้ฟรีนะคะ ห่างจากตัวบ้าน1 เมตรด้วยค่ะ และเราก็ได้ติดตั้งระบบน้ำและระบบไฟเข้าตัวบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนั่นเองนะคะ มันจะมีบันไดขึ้น โดยจะมีบันไดนะคะ ขึ้นลง ทางหลังบ้านด้วยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของห้องครัวนั่นเองค่ะ มาในส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องรับแขกนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นในส่วนของรอบตัวบ้านนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะ เราไปฟังเสียงจากเจ้าของบ้านกันได้เลย
ดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะบริษัทค่ะ
ค่ะหนูชื่อสุวรรณาวงศ์คำจันทร์ค่ะ อยู่บ้านจระเข้ค่ะ
จระเข้ตำบลอะไรนะคะ
ตำบลจระเข้อำเภอหนองเรือค่ะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ก็คือเรามาส่งมอบบ้านนะคะคุณพี่ รู้สึกยังไงบ้างคะที่จะได้รับมอบบ้านในวันนี้
อ๋อ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าอันงบประมาณสร้างบ้านเนาะก็ราคาย่อมเยาค่ะ แล้วทีนี้ผลตอบรับดีมากค่ะ ไม่มีข้อติเลย <laughs> ค่ะ
ก็ถือเลยการบริการ
พี่ช่างเข้ามาแต่ละทีก็ คิดว่างานจะช้าจะแบบจะล่าช้านะคะ แต่ทีนี้เกินคาดค่ะ รวดเร็วจบเร็วค่ะ วันสองวันเขาก็เสร็จแล้ว แล้วก็เปลี่ยนช่างเหมือนช่างฝ้าอย่างนี้ช่างสีช่างกระเบื้องอย่างเงี้ยค่ะ
ตามลำดับ
ค่ะ เพราะว่าทุกวันตอนเลิกงานนะคะ ก็จะแวะมาดูที่หน้างานทุกวันค่ะจ้ะ ตอนเซ็นสัญญาที่ธนาคารวันที่2มกราเสร็จปุ๊บกุมภา น่าจะ ต้นเดือนกุมภาหรือมีนาประมาณเนี้ยค่ะ ค่ะ
ที่เริ่มก่อสร้าง
ใช่ค่ะ
ประมาณ3 เดือน
ใช่ค่ะ3 เดือนนิดๆ
รู้สึกว่าเร็วหรือช้าหรือยังไงบ้างคะ
<laughs> เร็วค่ะทันใจดี <laughs> ค่ะ
ใจดีใช่ไหมคะบ้านสวยถูกใจไหมคะ
บ้านสวยถูกใจค่ะ
แล้ว อยากจะฝากบอกถึงคนที่กำลังอยากจะหาช่างรับสร้างบ้านยังไงบ้างคะ
อ๋อถ้ายังมองหาช่างอยู่นะคะแนะนำ <laughs> แนะนำช่างคมสันค่ะ จะจบเลยค่ะทีเดียวเลย <laughs> ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณพี่ไปเจอบริษัทของ บริษัทคมสันที่ไหนคะ
อ๋อพอดีพี่ที่ทำงานนะคะแกได้สร้างบ้านกับพี่คมสันไปแล้วที่เชียงยืนนะคะแล้วที่แกก็เลยบอกต่อมาอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้เรียกใช้บริการในครั้งนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะประทับใจเลย
ค่ะ
ค่ะ confirm ไหมคะ
confirm ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และจบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวในวันนี้ และบริษัทคมสันรับสร้างบ้านขอขอบคุณเจ้าบ้านที่ไว้วางใจเลือกใช้บริการเรา และฝากติดตามเราตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ